วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาติดตามอาการของวัว 2 ตัวของผมที่ไม่สบาย หลังจากฉีดยาไปแล้ว 1 วัน ตัวแรกเป็นไข้สั่น แล้วก็เดินขาเจ็บ ยืนซึม ไม่กินหญ้า ส่วนอีกตัวมีอาการซึม ไม่กินหญ้า เป็นไข้ แล้วก็เดินขาเจ็บ ซึ่งในตัวแรกผมก็ให้หมอปศุสัตว์ประจำอำเภอนะครับ มาฉีดยาให้ 3 เข็ม ส่วนตัวที่ 2 ผมฉีดยาเองนะครับ 3 เข็มเช่นกัน หลังจากฉีดยาไปแล้ว 1 วันนะครับ ก็สังเกตได้ว่าอาการเป็นไข้และก็เจ็บขาหายไป สามารถเดินแทะเล็มกินหญ้าได้ และตัวที่ 2 อาการคล้ายตัวแรกครับ สามารถเดินแทะเล็มกินหญ้า และก็ไม่เจ็บขาแล้ว ไม่มีการยืนซึม จากการประเมินสถานการณ์ของทั้งสองตัว น่าจะเกิดจากว่าวันก่อนหน้านี้ ผมฉอบหญ้าเอามาให้น้องๆกินหน้าคอก พอเด็กๆกินหญ้าได้สักพักหนึ่งฝนก็ตก โดยที่พวกเด็กๆก็จะกินหญ้ากลางสายฝนอยู่ประมาณสัก 1 ชั่วโมงกว่าๆ ซึ่งผมไม่ได้พาหรือต้อนพวกน้องๆเนี่ยเข้าไปในคอก จากการพูดคุยแล้วก็สอบถามพี่ๆหลายคนนะครับ การเป็นไข้ขาแข็งหรือไข้ 3 วัน อาจจะเกิดจากการถูกแมลงกัดดูดเลือด เช่น ยุง แมลงวัน ริ้น เหลือบ ไร และอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะมีส่วนทำให้วัวเป็นไข้ไม่สบายได้ก็คือการตากฝนเป็นเวลานาน สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวนะครับ ผมคิดว่าปัจจัยการตากฝนเป็นเวลานานเนี่ย ก็จะเป็นสาเหตุทำให้วัวของเราไม่สบายได้ ต้องพึงระวังแล้วก็ระมัดระวังอย่าให้เกิดความเสี่ยงนะครับ ไม่งั้นก็จะมีความยุ่งยากลำบากตามมาภายหลังได้